เลยค่ะ สูตรนี้นะคะยายปังจะใช้รดอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาปลูกสะระแหน่นะคะสะระแหน่ของใครที่ใบไม่ใหญ่ใบเล็กยอดยาวๆแบบนี้หรือต้นโทรมไม่แตกกอไม่แตกยอดใหม่ เราจะมาฟื้นฟูมาปลูกใหม่และปักชำให้กับสะระแหน่ของเราให้กลับมาเขียวเหมือนเดิม ยายปังก็จะใช้ถังน้ำเป็นกระถาง เจาะรูก่อนค่ะ เหล็กแหลมๆนะคะลนไฟแล้วเอามาเจาะรูก็ได้ค่ะ แต่เจาะให้ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ค่ะใช้เจาะรู เสร็จแล้วนะคะเราจะไปปลูกผักกันเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาปลูกสะระแหน่นะคะก็ใช้ถังที่ยายปังเจาะรูมาแล้วนะคะส่วนดินนะคะดินที่จะใช้ปลูกสะระแหน่นะคะยายปังก็จะใช้เป็นดินร่วนซุยนะคะจะใช้ดินขุยมะพร้าวค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะผสมเปลือกไข่ไปด้วยค่ะแล้วก็จะมีปุ๋ยหมักพวกปุ๋ยคอกนะคะจะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยนะคะที่ยายปังเคยใช้ค่ะหรือจะเป็นมูลไส้เดือนก็ได้นะคะปุ๋ยที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะปลูกเรามีปุ๋ยอะไรก็ใส่ได้นะคะปลูกสะระแหน่นี่ปลูกง่ายๆค่ะ นี่นะคะเป็นดินร่วนซุยยายปังจะใช้ดินขุยมะพร้าวนะคะ ของเราได้เลยค่ะ ยายปังก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถาง นะคะ ดูสะระแหน่ของยายปานค่ะ ดูสะระแหน่ของยายปานนะคะเอ้ยนะคะยอดเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับสะระแหน่ของเราเนาะ นะคะใช้ลงเลยยายปังก็จะใช้ปลูกเลย ใบสะระแหน่นะคะยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะถ้าเกิดใครปลูกไว้ในกระถางนะคะให้ตัดยอดไว้เลยนะคะ สะระแหน่ของเราเนี่ยค่ะ จะได้ใบใหญ่ แต่นี้ยายปานไม่ได้ ตัดยอดนะคะเพราะว่ายายปังจะเอาลงปลูกในกระถางค่ะ ยายปังปลูกเสร็จแล้วยายปังก็จะมาตัดยอดให้กับสะระแหน่ของยายปานอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็จะไปปักชำค่ะต่อยอดเขาได้อีกนะคะ ที่ยอดเขายาวๆเนี่ยค่ะให้ตัดปักชำได้เลย นะคะยายปังก็จะตัดยอดเขาออกด้วยนะคะ ใช้น้ำฉีดเลยนะคะ ให้เก็บไว้ในที่ร่มนะคะเราปลูกใหม่ๆนะคะ สะระแหน่ของยายปานนะคะที่ยายปานปลูกไว้ ได้ประมาณห้าวันนะคะแล้วก็ปักชำด้วยนะคะติดแล้วนะคะกำลังแตกยอดเลย ยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยอีกครั้งนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปานใช้ประจำนะคะก็คือน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวเขาจะมีวิตามินมากมายเลยค่ะในน้ำซาวข้าวของเรานะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามิน บี มากมายเลยนะคะจะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งให้พืชของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตเร็วทำให้ พืชของเรานะคะสดชื่นด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปังรถของเรานะคะก็จะมีโมโนโซเดียมแอนคูตาเมตช่วยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตแตกยอดแตกใบได้ดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะในน้ำซาวข้าวของยายปานวันนี้ยายปานใช้สามลิตรนะคะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาเทลงไปเลยค่ะ ต่อมายายปังก็จะใช้ผงชูรสเนาะผงชูรสนี้ก็ เร่งรากได้อย่างดีเลยค่ะยายปังก็จะใช้หนึ่งช้อนชา นะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายให้ดีนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวเราใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะสูตรนี้ค่ะ บำรุงกันง่ายๆเลย
รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย
อ่าละลายดีแล้วนะคะเราก็จะไปรดกับพืชผักของเราค่ะ สูตรนี้นะคะยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ เห็นไหมคะแตกยอดแตกกอได้อย่างดีเลยค่ะ บำรุงสะระแหน่ของเราบำรุงกันง่ายๆนี้นะคะผักชีฝรั่งนะคะใบเขียวใบงามนะคะ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ กระถางนี้นะคะโอ้โหใบอย่างเขียวอย่างงามเลยนะคะใบใหญ่ใบยาวใบหนานะคะใบเป็นมันค่ะส่วนผักชีฝรั่งนะคะของใครนะคะที่ออกดอกแบบนี้นะคะให้เด็ดออกเลยนะคะ เด็ดออกเลยค่ะ ใช้รดได้เลย ใบอย่างงามเลยนะคะ
สะระแหน่ของใครนะคะที่ต้นโทรมนะคะไม่แตกยอดใบเล็กนะคะก็ลองไปตัด ยอดนะคะแล้วก็ปักชำดูอีกครั้งนะคะแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยให้กับสะระแหน่ของเราค่ะจะได้ แตกยอดใหม่ใบใหญ่ ใบเขียวงามเหมือนเดิมนะคะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ